สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ทาง Jurassic World Dominion หรือ Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรนั้น ได้เข้าฉายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยากจะกลับมารีวิว แล้วก็พูดความรู้สึกหลังดูนั่นเอง เอาล่ะ ขอบอกก่อนว่าคนที่เคยดูหนังเต็มมาแล้วเนี่ยก็สามารถสนุกกับคลิปนี้ได้นะครับ แต่คนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูมาก่อนครับ ไม่งั้นจะไม่เข้าใจแล้วก็อาจมีการสปอยเนื้อหาได้นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า ก็ต้องขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้นะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณคิดเห็นยังไงหรือผมพูดอะไรถ้าแบบกระทบกระเทือนคนอื่นไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะครับก่อนอื่นเราต้องเล่ากันนะครับว่าในภาคสามนี้นะครับจะเกี่ยวกับเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ที่ไดโนเสาร์เนี่ยได้ออกมาโลดเล่นเพ่นพ่านอยู่ในโลกมนุษย์ของเรานะครับ ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับว่าอยู่บนโลกจริงก็ กลัวนะครับมีหนีกันบ้างนะครับ เอาล่ะครับ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มไล่ไปทีละส่วนเลยนะกันนะครับ เริ่มจากตัวหลักกันก่อนครับ ตัวหลักยังเป็นพวกโอเว่น แคลร์ แล้วก็เมซี่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลย รวมถึงตัวสามนักแสดงหลักจากภาค Jurassic Park ที่จะได้มาร่วมผจญภัยกับพวกตัวเอกนะครับ ประกอบไปด้วย แซม นิว เล่นเป็นดอกเตอร์อลันแกรนท์ ลอร่าเดิร์น เล่นเป็นเอลิแซดเลอร์ เจฟโกบูม เล่นเป็นดอกเตอร์เอียนมัลคอมนั่นเองครับ รวมถึงนักแสดงหน้าใหม่คนอื่นๆ ก็จะมาร่วมออกเดินทางพร้อมๆกับตัวเอกตลอดทั้งเรื่องอีกด้วยนั่นเอง อีกทั้งตัวผู้กำกับอย่างตัวโคลินเองเนี่ย ก็ยังมีการบอกว่าไดโนเสาร์และสัตว์หลายตัวเนี่ยจะมีหน้าตาที่ถูกอัปเดตตามหลักฐานมากขึ้น เช่น มีการเติมขนให้กับไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดเล็ก อย่างเช่นตัวแรกที่มีการปล่อยออกมาก็คือเจ้าโมลอสอินเทรพิดัสนั่นเองครับ อีกทั้งยังมีสัตว์ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์เนี่ยก็ได้มาร่วมจอยกันในหนังด้วย แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็ต้องไปดูกันในหนังก่อนนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะชมเชยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ซี จี ของสัตว์นะครับ เช่นขนหรือ texture บนตัวเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็สมจริงมากๆ อีกทั้งยังมีการใช้หุ่น animatronic ที่ทำออกมาด้วยความประณีตและก็สมจริง ผสมผสานเข้ากับตัว ซี จี ของหนังนั่นเอง เรื่องด้านของมุมกล้องเนี่ยผมขอให้เป็นแบบ adventure บวกระทึกขวัญละกัน แต่ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยดีกว่านะครับ ก็เรื่องความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกอีกเรื่องนึงเลยก็อยากให้แฟนคลับไดโนเสาร์หลายๆคนเนี่ยรวมถึงแฟนคลับ Jurassic ด้วยเนี่ยอยากให้เราไปดูกันนะครับ ยังจำได้อยู่เลยว่าหลังจากดูเสร็จเลยเนี่ยความรู้สึกแรกที่มาก็คือเกรงเอาทำไมคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าหนังสองชั่วโมงครึ่งและผมนั่งดูท่าเดิมเกือบทั้งเรื่องสองคืออะไรสองคือหูมันชาเพราะว่าหนังเปิดเสียงดังโคตรๆเลยนะครับก็คือผมก็เข้าใจว่ามันเพื่อเป็นอรรถรสของหนังนี่แหละ Jurassic World Dominion เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปิดไตรภาคเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ครับเป็นบทสรุปนั่นเองผมก็เลยอยากจะมาให้คะแนนเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนเราจะจากกันไปเนาะสำหรับตัว Jurassic World Dominion หรือ Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรเนี่ยผมขอให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบนั่นเองครับส่วนอีกแปดคะแนนเนี่ยผมก็ให้เกี่ยวกับเรื่องของความสนุกนะครับที่สมกับการรอคอยของผมแล้วก็หลายๆคนเลยสำหรับสองคะแนนที่ตัดออกไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเรื่องที่อาจจะงงๆหน่อยแล้วก็สิ่งที่อยากจะเห็นแต่ก็ไม่ได้เห็นในหนังนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาของผมจริงๆเลยเนี่ยก็คือตัวร้ายนั่นเองครับตัวร้ายเนี่ยสำหรับทุกคนรวมถึงผมเนี่ยก็คงจะเป็นจิกาโนโตซอรัสใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยจิกาโนเนี่ยมาน้อยแล้วก็ตายง่ายมากๆครับแอบผิดหวังเล็กๆเหมือนกันสำหรับผมเนี่ยตัวร้ายจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นมนุษย์นี่แหละไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับบางทีผมอาจจะคาดหวังกับมันเยอะไปหน่อยจนกระทั่งไปดูแล้วมันแอบผิดหวังนิดๆนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยผมก็มีสารคดีใหม่มาแนะนำนะครับก็คือ Prehistory Planet นั่นเองก็เป็นสารคดีที่อัปเดตข้อมูลของไดโนเสาร์ใหม่ล่าสุดเลยสามารถหาดูได้ทาง Apple ที วี Plus นะครับก็ถือว่าเป็นการป้ายยาก่อนไปแล้วกันนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย